จริงๆ ถ้าไปดูภาพรวมการลงทุนในช่วงปีที่ผ่านมานะ ต้องบอกเลยว่าถ้านับจำนวนโครงการไม่ว่าจะเป็นการลงทุนจากต่างประเทศกับในประเทศจำนวนไม่โครงการเนี่ยไม่ลดลง แต่เม็ดเงินการลงทุนลดลง
อ๋อ ครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ทำให้รัฐบาลบอกว่าเพราะนั้นเป้าหมายปีนี้จะต้องไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งเป้าไว้เลย และจะดำเนินการอย่างไร นี่จึงเป็นความหวังที่เราเลยต้องไปฝากความหวังไว้กับภาคเอกชนนะคะ ในการที่จะมาช่วยประคับประคองภาวะเศรษฐกิจในปีนี้ต้องบอกเลยนะ ผู้บริหารหลายคนส่ายหน้าเลย
อืม
หนักใจกับสถานการณ์ณขณะนี้นี่เพิ่งเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ยังบอกอะไรชัดเจนไม่ได้ เพราะฉะนั้นไปดูนะคะว่าเราจะฝากความหวังไว้กับภาคเอกชนได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับแต่ก็เกิดขึ้นทั้งโลกนะครับมันก็เป็นผลพวงมาตั้งแต่ทั้งในมุมของสงครามการค้านะฮะแล้วก็ในมุมของโควิด สิบเก้า ด้วยทำให้หลายคนก็ชักไม่แน่ใจแล้วนะว่าจะเอาเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยจะลงทุนตอนนี้ดีหรือว่าอาจจะรอให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนไหมแล้วถึงจะลงทุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยเราอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับเราต้องมีการส่งเสริมกันต่อไปมาดูตัวเลขกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนเท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ เป็นภาพรวมนะคะ เราจะไปดูภาพรวมการลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอรับการส่งเสริมทั้งหมดนะคะ ที่ทำเรื่องขอเข้ามานะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด โครงการ ถ้าดูในภาพรวมก็ถือว่าจำนวนโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบวกขึ้นมาถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ดูตัวเลขมูลค่าการลงทุนสิคะคุณอีกคะ
ติดลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับตัวเลขอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับนี่ติดลบลงมาอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น้อยกว่าปี หกสอง นะ เพราะว่าตอนปี หกสอง เนี่ยมูลค่าการลงทุนเนี่ยขึ้นไปแตะถึง หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นนะเขาบอกว่าถ้าไปดูตัวเลขของปี หกสาม จริงๆนะคะ ไอ้ สี่แสนแปดหมื่น เนี่ยถ้าหักไอ้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านนี่เท่ากับติดลบด้วยนะ
ครับ
มากไปกว่านี้อีกด้วยนะคะนี่
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เราต้องเฝ้าติดตามก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับว่ามันมีอุตสาหกรรมไหนบ้างที่ยังมีโอกาสในการเติบโตอยู่เพราะว่าโดยภาพรวมนะครับเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ได้เข้ามาทุกอุตสาหกรรมเท่ากันนะครับสำหรับอุตสาหกรรมไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบ้านเราถือว่าเก่งนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศทักษะของเราพัฒนาไปไกลแล้วประกอบกับเรื่องของ supply chain ของเราต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเราถือว่าค่อนข้างจะดีวัตถุดิบเราก็ค่อนข้างจะอยู่ครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาต่างชาติเขาเข้ามาทีหนึ่งเนี่ยเขาสบายใจก็ลงทุนทำให้ตัวเลขเม็ดเงินเนี่ยนะครับสูงถึง ห้าหมื่นสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะในขณะที่อุตสาหกรรมทางการแพทย์ต้องบอกเลยนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นบวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะมีโครงการเข้ามาลงทุนประมาณ แปดสิบสาม โครงการด้วยกันนะคะมูลค่าการลงทุนตัวเลขก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ครับทีนี้มาดูภาพใหญ่ๆกันบ้างนะครับว่าเป้าหมายของกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับถ้าเป็นเป้าหมายสำหรับในการที่จะการเป็นการขับเคลื่อนนะครับตัวเลขเศรษฐกิจไทยในภาพใหญ่ๆเนี่ยนะครับโดยภาพรวมนะครับมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองแส นสามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท อันนี้เป็นไปตามอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้นะครับว่าอยากจะสร้าง S-curve ใหม่นะฮะแล้วก็จะสร้างในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยนะครับตัวเลขจริงๆก็ยังถือว่าไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไปดูตัวเลขโดยตรงนะคะ ที่เป็นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ด โครงการมูลค่านี่เลยค่ะ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทค่ะ
โดยทางฝั่งของนักลงทุนจากญี่ปุ่นครับเป็นกลุ่มนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในบ้านเราสูงที่สุดแล้วก็สูงที่สุดตลอดในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับตัวเลขล่าสุดนั้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทครับ
ส่วนจีนก็ไม่น้อยนะคะ เข้ามาลงทุนนะคะ มูลค่าอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาททีเดียวค่ะ
ครับจีนเนี่ยในช่วงประมาณ
อืม
สอง ปีล่าสุดนั้นกำลังมาแรงมากๆนะครับเข้ามาลงทุนในอาเซียนทั้งไทยแล้วก็เวียดนามนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับส่วนจุดแข็งนะครับประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียมีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมในการที่สนับสนุนนะฮะถ้า
ค่ะ
supply chain เนี่ยบ้านเราเนี่ยเก่งมากนะฮะวัตถุดิบเราก็มีพร้อมเลยนะครับ
ใช่ นี่คือความได้เปรียบนะคะของประเทศไทยนะคะ ส่วนการขอ บี โอ ไอ ในพื้นที่ อี ซี นะคะ ถ้าที่ผ่านมาเท่าที่ดูนะคะ ก็มีอยู่ประมาณนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสาม โครงการ ถ้าคิดเป็นมูลค่าการลงทุนถือว่าไม่น้อยทีเดียวนะคะ สองแสนแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ นี่คือตัวเลขในส่วนของการขอ บี โอ ไอ ส่งเสริมผ่านทางโครงการในส่วนของพื้นที่ อี อี ซี นะคะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่รัฐบาลสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ครับทีนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทั่วทุกมุมโลกนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของแนวทางในการลงทุนก่อนหน้านี้นะครับเม็ดเงินจะแห่เข้าไปลงทุนทางฝั่งของประเทศจีนซะเยอะเลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่าแรงของประเทศจีนถูกมากนะฮะในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของ supply chain นะครับที่ค่อนข้างจะครบเลยทีเดียวนะครับนักลงทุนเนี่ยเขามองตรงนั้นแต่อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่พอขึ้นมาเป็นผู้นำเสร็จปุ๊บก็เริ่มในเรื่องของสงครามการค้า
นั่นแหละ
ในมุมของนักธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ชอบความไม่แน่นอนนะ
ค่ะ
คือถ้าสมมติไปลงทุนที่ประเทศจีนแล้วอยู่ๆก็โดนทางฝั่งของอเมริกาเตะขัดขาอย่างนี้เขาไม่มั่นใจนะ
เสี่ยง
เสี่ยงมากเกินไป
เขาเรียกมีความเสี่ยงเพราะนั้นก็ถอนไงบ้านเราก็หวังนะที่ถอนถอนมาช่วยมาบ้านเราไปเวียดนามไม่ว่าแต่มาไทยแลนด์บ้าง
ครับ
<laughs> นะคะตอนนี้เพราะนั้นเราก็มาดูนะคะว่าในสถานการณ์แบบนี้ประกอบกับช่วงที่ผ่านมามันเกิดโควิด สิบเก้า ใช่ไหมปีที่แล้ว
ครับ
วิถีชีวิตคนเราก็เปลี่ยนไปยุค New Normal นะคะก็เปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าตัวเลขการลงทุนนะคะที่มาลงทุนในบ้านเราจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะก็ถือว่ายังมีอยู่นะคะทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสอง รายทีเดียวเติบโตเพิ่มขึ้นมาถึง สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็มีการจ้างงานคนไทยเป็นตัวเลขที่ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขายังมีความหวังว่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ท้าทายและเราก็เชื่อมั่นนะคะว่านักลงทุนต่างชาติยังคงเดินทางที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเรานะคะแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะจะมีความผันผวนและก็มีความท้าทายที่ค่อนข้างรุนแรงณขณะนี้ก็ตามค่ะ
โดยถ้าหากว่าไปเจาะดูไส้ในก็จะเห็นว่าทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับที่เข้ามาลงทุนสูงที่สุดคือ เก้าสิบสอง รายนะครับรองลงมาคือสิงคโปร์นะครับ สามสิบแปด รายด้วยกันครับ
ค่ะตามมาอันดับสามนะคะก็มีเนเธอร์แลนด์กับฮ่องกงนะคะสิบเจ็ดรายค่ะเท่ากันนะคะ
เกาหลีใต้ สิบ รายนะครับรวมทั้งหมดนะฮะถ้าหากว่าไปดูเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ถือว่าใช้ได้อื่นๆเนี่ยประเทศอื่นๆอาจจะไม่ได้มากมายนักในแง่ของจำนวนรายนะครับก็เลยรวมกันอยู่ในช่องนี้ เจ็ดสิบแปด รายด้วยกันครับ
ค่ะถ้าดูเห็นประเทศแล้วนะคะเราก็ไปดูประเภทธุรกิจแล้วกันนะคะว่าประเภทธุรกิจไหนที่เข้ามาลงทุนในบ้านเรามากที่สุดนะคะเราขอจัดมาสามอันดับนะคะอันดับแรกเลยนะคะเป็นธุรกิจบริการให้แก่บริษัทในเครือหรือในกลุ่มนะคะเช่นบริการทางบัญชีหรือบริการให้เช่าพื้นที่และสาธารณูปโภคหรือไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างผลิตสินค้านะคะตรงนี้นะคะเขาบอกว่ามีเม็ดเงินลงทุนอยู่ถึง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาททีเดียวค่ะ
รองลงมาอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นธุรกิจนายหน้าแล้วก็ค้าปลีกค้าส่งด้วยคำว่าธุรกิจนายหน้าเนี่ยก็ครอบคลุมทางด้านของธุรกิจนายหน้าประกันชีวิตประกันวินาศภัยโดยเฉพาะทางฝั่งของออนไลน์เนี่ยก็เข้ามารุกธุรกิจในบ้านเราเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่นี้ค้าปลีกค้าส่งนะครับแล้วก็ทางด้านของเครื่องจักรเครื่องกลอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์สำหรับการใช้ในอุตสาหกรรมค้าส่งเคมีภัณฑ์อันนี้ก็ได้รับนะครับในเรื่องของการสนับสนุนต่างๆนะครับก็เลยเข้ามาลงทุนในบ้านเราเยอะเครื่องมือแพทย์อันนี้ก็ใช่นะครับบ้านเราก็ส่งเสริมด้วยเช่นเดียวกันชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เม็ดเงินรวมกันตรงนี้นะครับสูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทครับ
ค่ะส่วนอันที่สามนะคะเป็นบริการอื่นๆอันนี้มันก็อาจจะกว้างขวางสักนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นบริการด้านคอมพิวเตอร์บริการขุดเจาะปิโตรเลียมนะคะบริการให้คำปรึกษาแนะนำนะคะรวมไปถึงบริการทางการเงินด้วยนะคะเม็ดเงินในกลุ่มนี้นะคะในกลุ่มที่สามนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ
ครับส่วนธุรกิจบริการที่ตอนนี้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาลงทุนแล้วก็มีมูลค่าการลงทุนที่สูงแล้วก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นธุรกิจที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเพราะเขาก็เข้าใจดีนะครับว่าถ้าทางฝั่งของรัฐบาลส่งเสริมในมุมไหนนะครับถ้าเขาเข้ามาลงทุนความเสี่ยงก็จะน้อยลงนะครับโดยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นวิศวกรรมที่เกี่ยวกับระบบควบคุมอัตโนมัติ automation ต่างๆนะครับอันนี้ก็ใช่นะฮะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีบริการที่เป็นที่ปรึกษาเพื่อเป็นการควบคุมการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะฮะดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภารวมไปถึงบริการตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารเทียบเครื่องบินบริการออกแบบจัดหาก่อสร้างติดตั้งเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนเป็นต้นครับ
ค่ะในส่วนของธุรกิจที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนนะคะแล้วก็คาดว่าจะเติบโตแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแล้วก็พฤติกรรมของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะในยุคที่เรียกว่า New Normal นะคะก็ได้แก่การบริหารจัดการคลังสินค้าธุรกิจพัฒนาเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆรวมไปถึงธุรกิจบริการสั่งสินค้าออนไลน์ด้วยธุรกิจบริการรับชำระเงิน ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็อยู่ในหมวดกลุ่มนี้นะคะก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่คาดว่าจะมีความเติบโตค่ะ
ส่วนทางฝั่งของนักลงทุนสิงคโปร์หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะปกติเราจะคุ้นว่าแค่ญี่ปุ่นกับจีนนะครับที่เข้ามาลงทุนแล้วสิงคโปร์เนี่ยนะครับทำไมในช่วงหลังๆถึงเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยนะครับเขาสนใจตรงนี้ครับเช่นการขยายการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้รายใหญ่เขาจดจดจ้องจ้องอยู่เลยนะครับเช่นทางฝั่งของ Greenfield Advisory เป็นกลุ่มทุนจากสิงคโปร์ที่ร่วมก่อตั้งบริษัท Falcom Ventures จำกัดนะครับแล้วก็มองเห็นครับว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการเติบโตแล้วก็มีการวางแผนพัฒนาโครงการหลากหลายรูปแบบโครงการบ้านที่อยู่อาศัย community mall โรงแรม service apartment รวมเม็ดเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยคือ สองพัน ล้านบาทนะครับ
ค่ะแล้วก็มีสัญญาณดีนะคะปีนี้หอการค้าไทยจีนเตรียมแผนที่จะเดินสาย ยี่สิบสอง มณฑลนะคะในการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางธุรกิจระหว่างนักลงทุนไทยกับนักลงทุนจีนด้วยนะคะโดยจะพูดถึงทิศทางความต้องการของบรรดานักธุรกิจจีนที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเราด้วยว่าเขาต้องการนักธุรกิจไทยส่งออกไปจีนแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะที่สำคัญนะคะกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาลงทุนเราก็จะเน้นพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาเรียกว่า New S Curve นะคะที่หลักๆเลยนะคะสำหรับ New S Curve เนี่ยเน้นเลยจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยหรือจะเป็นอุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีต่างๆอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ก็กำลังมาแรงเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามทาง TNN ช่อง สิบหก นะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะที่สำคัญนะคะถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมรายการแบบสดๆก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะหรือช่องทางอื่นๆนะคะได้ตามสะดวกนะคะง่ายนิดเดียวค่ะแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ